ในโลกของมอเตอร์ไซค์นะครับ มีบางชื่อที่พอพูดขึ้นมาแล้วเนี่ยเหล่าคนรักรถตัวจริงจะรู้กันว่านี่คือตำนาน และหนึ่งในนั้นก็คือ CROCKER V-Twin ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า อะไรที่ทำให้มอเตอร์ไซค์จากยุคเศรษฐกิจตกต่ำคันนี้ มันกลายเป็นของล้ำค่าที่นักสะสม ยอมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อให้ได้มาครอบครอง 880,000 ดอลลาร์สหรัฐ ฟังไม่ผิดหรอกครับ ตัวเลขนี้ไม่ใช่ราคาซูเปอร์คาร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากอิตาลีนะ แต่เป็นราคาของมอเตอร์ไซค์คันเดียวที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อเกือบ 90 ปีที่แล้ว และในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2025 ที่ผ่านมา มันก็เพิ่งจะทุบสถิติการประมูลไปดับถล่มทลาย คำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ อะไรกันแน่ที่ทำให้มอเตอร์ไซค์เก่าๆ จากยุค 1930 คันหนึ่งเนี่ย มันมีค่ามากกว่าซุปเปอร์คาร์แรงๆ หลายๆ คันในปัจจุบัน ซึ่งคำตอบเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ที่ตัวเลขครับ แต่มันซ่อนอยู่ในเรื่องราวของชายคนหนึ่ง และวิสัยทัศน์ที่ล้ำหน้าเกินยุคสมัยของเขา เอาละครับ เพื่อที่เข้าใจว่าทำไมมันถึงแพงขนาดนี้ เราต้องย้อนเวลากลับไปดูจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ตำนานของเครื่องจักรที่น่าทึ่งคันนี้ และชายผู้ให้กำเนิดมันขึ้นมา ชายคนนั้นชื่อว่าอัลครอเกอร์ครับ เขาเป็นทั้งวิศวกรเครื่องกลที่เก่งมากๆ และเป็นนักแข่งรถตัวยงที่มีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า มันต้องมีอะไรที่ดีกว่านี้สิ เขาคือหัวใจและสมองที่อยู่เบื้องหลังตำนานบทนี้เลยครับ ลองดูประวัติของเขาหน่อยนะครับ คือไม่ได้ธรรมดาเลย จบวิศวะมาโดยตรง เคยทำงานกับบริษัทมอเตอร์ไซค์ใหญ่อย่างทอ เป็นนักแข่งที่ประสบความสำเร็จ แถมยังเป็นเจ้าของดีลเลอร์รถอินเดียนด้วย คือเขาไม่ได้แค่อ่านจากตำรา แต่เขารู้ลึกรู้จริงจากประสบการณ์ตรงในสนามและในโชว์รูมเลย และที่ลอสแอนเจลิสนี่แหละครับ ที่จิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญมันมาเจอกันพอดีแอลคล็อกเกอร์ที่เป็นเหมือนสมอง ได้มาเจอกับพอลบิกส์บี้ที่เป็นช่างเครื่องมือดี การจับคู่กันครั้งนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้โรงงานผลิตอะไหล่แต่งเล็กๆกำลังจะกลายเป็นผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์ที่จะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับอเมริกา แต่ก่อนที่เราจะไปถึงรถที่วิ่งบนถนนเนี่ย รู้ไหมครับว่าอัจฉริยภาพของครอกเกอร์มันพิสูจน์ตัวเองครั้งแรกที่ไหนคำตอบคือในสนามแข่งดินครับ ที่นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติวงการมอเตอร์ไซค์ นี่คือแผนการที่ฉลาดมากๆครับ คือเขาไม่ได้อยู่ๆก็สร้างรถในฝันขึ้นมาเลยนะ แต่เขาเริ่มจากการทดลอง เริ่มจากการอัปเกรดเครื่องอินเดียนที่ตัวเองคุ้นเคย พอเห็นว่ามันได้ผลก็เลยสร้างรถแข่งของตัวเองขึ้นมาทั้งคัน เพื่อทดสอบแนวคิด แล้วก็พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นในสนามแข่งด้วยการชนะแบบถล่มทลาย และเมื่อมั่นใจในเทคโนโลยีของตัวเองแล้ว ก็นำบทเรียนทั้งหมดนั่นแหละครับ มาสร้างเป็นสุดยอดมอเตอร์ไซค์สำหรับวิ่งบนถนน และผลลัพธ์ที่ได้ออกมา ก็คือเจ้า Crocker V-Twin เนี่ยแหละครับ มันคือเครื่องจักรที่ทั้งแรง ทั้งล้ำหน้ากว่ารถทุกคันในยุคนั้นแบบคนละชั้น จนหลายคนยกให้มันเป็นซุปเปอร์ไบค์คันแรกของอเมริกาเลยทีเดียว คือเป็นรถที่สร้างมาเพื่อสมรรถนะสูงสุดอย่างแท้จริง ลองนึกภาพตามนะครับ ในยุคที่เศรษฐกิจตกต่ำอย่างรุนแรง บริษัทรถส่วนใหญ่พยายามลดต้นทุน ผลิตรถออกมาเยอะๆ ให้ราคาถูกที่สุด แต่คร o กเกอร์กลับทำสิ่งที่สวนกระแสอย่างสิ้นเชิง เขาสร้างรถแบบ bespoke ครับ คือสร้างทีละคันตามออเดอร์ เพื่อให้มันเป็นรถที่ดีที่สุด สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับเจ้าของแค่คนเดียวเท่านั้น แล้วพอมาดูตัวเลขเทียบกันชัดๆ ในตารางนี้นะครับ โอ้โห มันคือคนละเรื่องเลย ในขณะที่ฮาร์เลย์หรืออินเดียนในยุคนั้น มีแรงม้าอยู่ประมาณ 40 ตัว คร o กเกอร์มีไปแล้ว 60 ส่วนความเร็วสูงสุดก็ทะลุ 110 ไมล์ต่อชั่วโมง ในขณะที่ค่ายอื่นยังพยายามจะแตะ100ให้ได้ นี่คือการทิ้งห่างแบบไม่เห็นฝุ่นของจริง เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ ความเร็ว 110 ไมล์ต่อชั่วโมงในยุค 1930 เนี่ย มันให้ความรู้สึกช็อกพอๆกับการเห็นซูเปอร์ไบค์สมัยใหม่ วิ่งทะลุ 200 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือประมาณ 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ลองจินตนาการถึงความเร็วนั้นบนถนนและเทคโนโลยียางเมื่อเกือบ100 ปีก่อนดูสิครับ มันสุดยอดมากจริง แล้วความมั่นใจของอัลครอกเกอร์เนี่ยมันก็สุดยอดไม่แพ้รถของเขาเลยครับ เขาถึงกับกล้าประกาศเป็นนโยบายเลยว่า ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนให้เจ้าของครอกเกอร์ทุกคัน ที่โดนรถฮาร์ลีย์หรืออินเดียนรุ่น standard แซงได้ คือมันไม่ใช่แค่คำโฆษณาแล้วครับ แต่มันคือคำท้าทายที่มาจากความเชื่อมั่นในวิศวกรรมของตัวเองล้วนๆ แต่เรื่องราวมันก็มีจุดเปลี่ยนที่น่าเสียดายครับ หลังจากที่สร้างชื่อในฐานะมอเตอร์ไซค์ที่เร็วที่สุดในอเมริกาได้แล้ว ทำไมจู่ๆตำนานบทนี้ถึงได้หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์คำตอบมันอยู่ในเหตุการณ์ที่ใหญ่เกินกว่าที่ใครจะควบคุมได้ ไทม์ไลน์นี้มันบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดเลยครับ ตำนานของ Crocker V-Twin เนี่ยมันเปล่งประกายอยู่แค่ประมาณ 5-6 ปีเท่านั้นเอง เหมือนดาวรุ่งที่กำลังจะพุ่งสู่จุดสูงสุด แต่แล้วสงครามโลกครั้งที่ 2 ก็ปะทุขึ้น โรงงานต้องหันไปผลิตชิ้นส่วนเครื่องบินเพื่อช่วยชาติ และน่าเศร้าที่สายการผลิตของ V-Twin ก็ต้องหยุดลง และไม่เคยได้กลับมาอีกเลย และนี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ทำให้ตำนานนี้สมบูรณ์แบบครับ ตลอดระยะเวลาการผลิตทั้งหมดมี Crocker V-Twin ถูกสร้างขึ้นมาบนโลกใบนี้ แค่ประมาณ 75 คันเท่านั้นครับ ใช่ครับ แค่ 75 คัน ซึ่งน้อยกว่าซุปเปอร์คาร์รุ่น limited บางรุ่นในปัจจุบันซะอีก นี่คือความหายากในระดับตำนานของจริง ดังนั้นมรดกของคร o กเกอร์เนี่ยมันจึงถูกสร้างขึ้นจาก 2 เสาหลักที่แข็งแกร่งมากๆครับ 1 คือสมรรถนะที่เร็วที่สุดในยุคนั้นแบบไม่มีใครเถียงได้ และ 2 คือความหายากในระดับที่แทบจะหาตัวจับไม่ได้ในประวัติศาสตร์มอเตอร์ไซค์พอ 2 อย่างนี้มารวมกัน มันก็เลยกลายเป็นมูลค่าที่ประเมินค่าแทบไม่ได้ในปัจจุบัน เอาละครับ ทีนี้เรากลับมาที่คำถามตั้งต้นของเรากันอีกครั้ง จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้ดูกันมาเนี่ย ตอนนี้เราน่าจะได้คำตอบที่ชัดเจนแล้ว คำตอบมันก็คือทุกอย่างรวมกันนี่แหละครับ มันเริ่มจากวิสัยทัศน์ของวิศวกรอัจฉริยะคนหนึ่ง ที่พิสูจน์แนวคิดของตัวเองในสนามแข่ง จนสร้างเป็นรถที่มีสมรรถนะล้ำยุค ถูกผลิตขึ้นด้วยงานฝีมือระดับสั่งทำทีละคัน และสุดท้ายก็ถูกปิดผนึกตำนานไว้ด้วยความหายากในระดับสุดยอด นี่แหละครับคือสูตรสำเร็จของมอเตอร์ไซค์ราคา 880,000 ดอลลาร์ สุดท้ายแล้ว คร๊อกเกอร์ V-Twin จึงเป็นมากกว่าแค่มอเตอร์ไซค์ราคาแพงครับ แต่มันเป็นเหมือนอนุสรณ์ที่คอยเตือนเราถึงอัจฉริยภาพที่ถูกขัดจังหวะด้วยเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ และมันก็ได้ทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ให้เราคิดตลอดไปว่า ถ้าหากวันนั้นสงครามไม่เกิดขึ้น โลกของมอเตอร์ไซค์ในวันนี้จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร